สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCG นะครับ PlayGround Channel ก็เกมเก่าที่คนเล่นไม่กาว วันนี้ครับก็จะมากับคลิป Unbox ของ Battle Spirit แน่นอนครับว่าจะเป็น โอ้
โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่จริงๆอ่ะเอาตามที่สัญญาไว้ในไลฟ์แล้วกลับมาแล้วกับ
ย เจ็บ โอ้ย
CB31
โอ้ย
โอ้ยใครกันแน่
ไรเดอร์ขอบคุณท่านเซอร์ด้วยครับโอ้โหวันนี้เรามา collab ไม่ใช่แค่ collabo ของ Battle อย่างเดียวมา collab กับท่านเซอร์ด้วยนะครับมาเป็น Spon)Sor ให้เรากับ CB31 เนาะสวยจริงๆ Exceed the Limit
หมายความว่าเทคจะแรงกว่าเดิมปกติ
โอ้ใช่เหรอ <laughs> มีความหมายแค่นั้นเหรอ
เราเอาแค่นี้แบบไปที่สาระดีกว่าในชุดนี้มีใครบ้างที่เป็นสายใหม่
มี4คนนะครับก็เป็นไรเดอร์ทั้ง4ที่เป็นของโบราณพิเทพ อันนี้เทพ
เทพ
King Bomb WX นะ Double นะครับคาบุโตะ Double ไกมูแล้วก็เบรนะ4คนที่จะมาพร้อมกับความสามารถสุดแรง
เป็น contract เล่นใหม่หมดเลย
ใช่
double ของเก่าใช้นิดหน่อย
อ๋อและคำโปรยชุดนี้เขาว่ากันยังไงครับผม
รีของสามัญหายาก ที่เป็นของไรเดอร์ในชุดนี้ให้ด้วย
อ๋อ โอ้
มีแคมเปญแซงซองดำเป็นเวทสามัญที่ ทุกคนใช้กัน มาในอาร์ตไรเดอร์
โอ้แน่นอนนะว่าเขารีกันมานี่คือแบบโหดกันทั้งนั้นเลยน่าจะเห็นกันในตัวอย่างกันแล้วในไลน์ก็อันนั้นอะไรนะคอดิโว
คอเดโวนัสกาแค่นี้ก็ตึงแล้ว
นัสกา โอ้โหเป็นไงรีสุดยอดนะครับก็บรรจุภัณฑ์นะครับเป็นกล่องขนาดนี้ก็มีอะไรมั่งบรรจุ16 16ซอง
ใช่
ในนี้1ซองมี 6ใบ
ใบ
มี71แบบเป็นไง
นับรวม reprint แล้วทั้งหมดไม่ใช่71ใบใหม่แต่รวมทุกอย่างแล้วทุกแบบ
ทุกแบบแล้วนี่ครับก็คร่าวๆประมาณนี้ผิดถูกก็ว่ากันแต่น่าจะประมาณนี้แหละกล่องตัวกล่องก็แน่นอนครับของแท้ของไทยนำเข้าที่ไทยแลนด์ <laughs> นำมา
สักทีเปิดสักที
เปิดเลยดีกว่า โอ้ยมา
นี่ไงซองดำที่พูดถึงมีการ์ดทั้งหมด6แบบมีอะไรบ้าง เบิร์ดรอ
ตามภาพ
ตามภาพ
เดี๋ยวขึ้นให้
ขึ้นให้ดู
โอเคครับก็ซองดำนะครับแน่นอน เดี๋ยวค่อยเลยไหม
คลิก แล้วแต่
แล้วแต่ฉีกเลยกัน
ใช่เลย
อยากรู้อะ อะไรหนึ่งในนั้น เดนโอ
เพลงอะไร
เพลงเปิดไง รถไฟกาลเวลาเดนไลเนอร์ไง
นี่พอแล้ว
โอเคเป็น ไดมอนด์วอล
เบิร์ด
อ๋อเบิร์ดวอลขอบคุณที่แก้ให้โอวอลเหมือนกัน
ไฟนูนนะไฟนูน
โน้จริงเหรอ ว่ะ เห็นแสงเลยฟาด
มาแล้ว เล็ก
กันตายมาดูข้างในครับก็16ใบ16ซองจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวโมเมนะฮะ ข้างละ8แหละ
6
6โอเคน่าจะครบน่าจะครบ ไม่ครบนี่คงต้องฟาดบันไดนะฮะโอเคครบครับผม
ก็ดีจะได้เพิ่ม
แล้วกล่องนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับท่านเซอร์
มีอะไรอ่ะ
นี่ไงเห็นกล่องอะไรไหม
อ๋อไม่มีที่ขั้น
โอ้ยมีที่คันเฮ้ยเป็นไงโอ้
ประหยัดไงรักชาติเอ้ยรักโลก
รักโลกรักโลกรักโลกรักชาติเลย โอเคโอ้โทษกล่องสันอ่ะก็มาเริ่มกันที่ข้างไหนก่อนดี
ไม่รู้
ซ้ายขวาซ้ายขวา ขวาก่อนเลยนะกัน ฉีกไหนขอดูซองแรกหน่อย เปิดมาแกจะไม่ออกไปแล้ว เหนียวหนุ่มหนับนะครับโอ้เป็นท่านบานาน่านะครับไก่มูของเรา
มันเชิญบกเขายิงเน็กซุส
เฮ้ยโอ้ตามหากันได้ครับแปลกันเรียบร้อย
โอ้ ตัว รีมือใบรีมือของดับเบิลสายใหม่
W เอาสายใหม่หรือ
สายคอนแทค
โอ้ลูน่าโทริก้านะลูน่ามาอีกแล้วอะไรเมทัลฮีทอ่ะ
ฮีเมทัล
มันครั้งที่3เลยโคโครินเฮ้ย เร็วเว้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> พี่เทพ เฮ้ย W อันนี้โอ้ ของใหม่ใช่ไหม
แร่ใช่
โอซี3นะ กระตุกจิตกระชากใจอ๋อโคลินฟรีด้วยเหรอ
โคลินฟรี ใช่แล้วถ้าเขาหกโคลินฟรีเมื่อโคลินจะตัวนอนใต้กองหรือยกขึ้นมือ2 ตัว
โอ้เขาห้ามทำอะไรตีบล็อก
เมื่อตีวอล์กนอนดัก
โอ้ สมแล้วจริงๆแล้วก็เข็มขัดเก่งเก่งยูซูกิเก่งเก่งยูกิเก่งอยู่เก่งอยู่ก็เทคก็ตามที่ในไลฟ์ไปนะฮะตามหาอ่านกันได้มาอีกแล้วนะครับซองเดิมหรือเปล่า
เบรบัคเคิล
<laughs> มาร้อนอีกแล้ว ซุ่มเฮ้ย
เฮ้ยใบเก่งใบโกง
เฮ้ย common สุดเทพ
ไล่อะไรไปบ้างในไลฟ์
<laughs> อันนี้ยังไม่เห็นภาพเด็กยังไม่ค่อยเห็นภาพนะครับเบรดอุ้ยเบรดอีกแล้ว
สุดจัด
เบรดเมทัล หมด อ้าว
อ๋
อ๋อ
อดึงมาไม่หมด
นี่
ไอเว
<laughs> เป็นมุกเป็นมุกโอเคเป็นได้เบรดคิงฟอร์มนะครับที่3ด้วยที่3 สวย
อืม
มีเทคอะไรดีๆบ้างไหมลบ 20,000 เนี่ย
2 ตัวเมื่อตี กับการตายเพิ่มซิมโบ
ตีตาย โอ้ต่อจำนวนอะไรไหมบวกซิมโบมีไหม
ต่อจำนวนเขา
โอ้
ทุกๆ4เขาบวกซิมโบ
โอ้
ถ้าจะออกสนามทิ้งนอกมือ2ใบ
ใช้ได้นะก็แข็งแกร่งอยู่
ใช่แล้วเกมเยอะก็ต้องหยุดถึกทนหน่อยในสนาม
ต่อไป เฮ้ยมาแล้วเบรด <laughs> มาอีกแล้วมาตลอดเฮ้ย โอ้อวยมาก
มาแล้ว
พี่เทพคุณย่าเคยพูดไว้เฮ้ย
เฮ้ยพี่เทพแล้ว
กินนี่ตึ๊ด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 เก่งมากวันนี้แข็งแกร่ง อันนี้มันยิงสปิริตอัลติเมทได้ด้วย
ใช่ทำให้ถูกบล็อก
กลับมาเป็นคอมมอน
เฮ้ยเมื่อก่อนมันแรปะน่าจะแรนะ
น่าจะใช่นะเราหาภาพแล้วกันถ้าไม่ใช่ก็ว่ากันไป <laughs> นะเก่งมากๆเลย เฮ้ย อะไร อันนี้ตัวเปิดปะนี่เขารีมา
เบรด ใช่เบรดตัวเปิดเก่าใช่
เขารี
ส่วน 321มันธรรมดา
แสดงว่าบล็อกนี้คือเล่นได้ใช่ไหม
น่าจะเล่นได้ต้องเปิดให้ครบ
อันนี้อะไรตัวใหม่หรือเปล่า
ใช่
เป็นแฟงนะครับ ร่างไดโนเสาร์
ตัวปั๊มคอปกติไม่มีอะไร
โอเคไปกันต่อ เฮ้ย ไม่มีบุโต
โอ้ย
เบรดเก่ง
ฮิริ
เฮ้ย ฮิวริ เฮ้ยโมไซติดคาบุโตะนะครับเปิดเสิร์ชได้
ใช่ โดนหยิบได้ถ้าใครหยิบคาบุโตะมันชื่อคาบุโตะเอ็กเทนเดอร์
โอ้
อุ้ย
สุดจัด
ครึ่งซองก็คาบุโตะไปแล้ว
โหนี่ CX นะครับมาแล้วก็ถือว่าเป็น X ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้
โอ้โหไม่รู้
CX ในกล่อง CX แยกของ CX ของแยกกันเอง
อ๋อแยกกันเองนะโอเคแต่ว่ามาให้ดูแล้วนะครับว่าเป็น
ใช่เงียบ
Mark Form พี่เทพเรานะครับผมก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันเปิดต่อ เฮ้ย กาก ยืนดู อันนี้อะไรมังกรปืนโตโคตรเก่ง
เก่ง
มาอีกตัวนี้เก่ง
ไม่พอ
เบรด มาแล้วทำอะไร
ชุบหลุม
ชุบหลุมอันนี้น่าตึงไหมตึงสุดไหมของในบล็อกวะเก่งสุดไหมเนี่ย
ก็ต้องดูว่าตัวให้ชุบมีอะไรที่น่าชุบ
<laughs> ระดับโหแร แต่มันดูทรงเก่งมากเลยนะชูบอะ
ตัวเก่าเนี่ยนะ
ฮะ เพื่อนนะเมื่อกี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร เพื่อนเขามาเทนโดมาคากามิก็ต้องมา <laughs> เฮียต่อ เฮ้ย นี่สตรอเบอรี่แข็งแกร่งเบรด โอ้เกิดมาเป็น common น่าสงสารจริงชื่ออะไรลืมแล้ว <laughs> นาคิบะเมทัล
ลากิบะลากิบะ
นี่อะไรบ้านของใคร
ไม่รู้บ้านโดแพน
โดแพน
โอ้
จะเซโน <laughs> จะซิโป <laughs> มาเป็นเพลงแต่ละอันโอ้เบียวครับเบียวไรเดอร์มากๆเลยดับเบิลเอ็กนะครับที่ตามหากันมาตั้งนานคือผมมีนะแต่ว่าอันนี้มัน แต่ก่อนมันเป็นอะไรครับมันพื้นหลังสีทองใช่ไหมแต่นี้มันรีมาเป็นพื้นหลังแบบสีฟ้าเฮ้ยมาจากไหนอะ
ใช่ นี่มีให้ดูตัวอย่าง อ๋อมาจากไหนใครของใครครับเนี่ย
โอ้ โอ้ของผมเองอะ <laughs> มีความแตกต่างครับดูครับสดใสขึ้นเยอะเลยแต่ว่าเทคเหมือนเดิม
<laughs> แล้วความแตกต่าง ใช่โด
นะ
รีปีนเฉยๆ
อ๋อ reprint นะก็
ไม่ใช่รีไววัล
สวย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  เอ้ย เก่งซาโซซ
เก่งมากๆ
คากามิอีกแล้วคาแท็กนะฮะซุ่มเฮ้ยนี่รีมาให้อันนี้ไอเบียวนี่หว่า <laughs> ลืมแล้ว โอ้ยอันนี้กากทุเรียนไปเฮ้ย
ดับเทพถ้าได้ออกตีก็เทพ
ดาบเทพ ถ้าใครเล่น deck เอทานอลเนี่ยก็เก็บได้เลยนะครับเอามาใส่ deck โหดแน่นอน
โฮ้ยเนี่ย
คำโปรยของเรา reprint ชุดหายากของจำเป็นนะฮะสามัญไรเดอร์นะครับที่ทุกท่านต่างก็ใส่นะครับก็
มีแค่สามัญไรเดอร์
สามัญ
ทุกคนใส่
ทุกคนใส่
แค่มันอยู่ของไรเดอร์
ครอสเอโวนะครับมังกรปืนโต2 gem ของเราโหโหดออกมาแล้วนะฮะอ้าวหมดแล้วดิพวกนี้ก็ควรจะจบแค่นี้
เราก็ข้ามมาทางไปเลยของดีหมดแล้ว
โอเคฉีกเรื่อยๆแล้วนะครับเร่ง speed เฮ้ย เฮ้ยอะ Extreme กับ X <laughs> กับ X นะครับเป็นร่าง hyper นะครับโอ้โห สวยสวยมากเป็นครั้งที่3เป็น R ที่3ด้วย ของแท้เฮ้ยสวยอ่ะมาดูใกล้ๆแล้วสวยอ่ะดูดิมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนกระจกเลย
ชั่ว
ชัวพี่เทพนะครับพี่เทพเอกซื้อ ต่อไป ชุบชุบ เอาเร็วไปเปล่า <laughs> โอ้ย โอ้ยกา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 ย ไก่หมู
แม่งไม่ใช่ได้เกมมูเลย
นั่นเลยกายแล้วกายไก่หมูนี่คาบุโตะนะครับ X นะครับที่2 gem ที่บอกในไลน์ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่อาจจะมาใช้ก็ได้นะครับมันตีทะลุนี่ทะลุพวกชิลเนาะใช่ไหม
ทะลุชิไม่ทะลุขอชิว
อ๋อขอชิลพวกชิลพื้นฐานนะครับต่างๆมากมาย โอ้ย เปิดกันรวดเร็วนี่นี่นี่เอ้ยร่วง ใครเล่นไก่มูนะครับใบนี้สำคัญมาก เก่ง มากๆเลย โหดแต่นี้ เฉยๆมั้ง <laughs> ของใหม่ต้องลองใช้จริงแต่นี่เก่งอันนี้
ต้องลองใช้จริง
confirm เทพ เฮ้ย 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 เร็วอีกแล้ว
อ๋อมีแคมเปญตัวร้าย
โอ้ร้ายร้ายโยไก่
ที่จะรีไววัลมาเป็นแคมเปญ
อยากดูอันธรรมดาทำไงดีครับ
เอ้ยอยู่ไหนวะ อันธรรมดาก็อันเดียวกันแหละ
โอ้ยนะมีธรรมดาด้วยมีได้ยังไงก่อน <laughs> นะคืออัปเกรดเทคเนาะเป็น Revival ที่
ถึงอัลติเมทด้วย
เก่ง เก่งขึ้นไหมเซอร์
เกรง
เก่งนะ
ใช้จริงต้องลองใช้จริงก่อน
แต่สวยนะ ใช้ได้ใช้ได้ โจกาดูเทคดูเทค ดูเทคดูเทคดูเทคต่อไป ยืนดู พี่เทพเฮ้ย ฮิวริ นี่ คุณย่าไม่ใช่อะไรคุณย่า
ยาก
นี่คุณย่ามาคุณย่าเคยพูดไว้ แหวอันนี้อะไรนี่ นี่
การเล่นคิงฟอร์ม
ยิงฟอร์มยิง ครับ เร็วคุมกระจอก ไหน XX มานะ <laughs> X มันอยู่ไหน Double เฮ้ยเข็มขัดของไก่ไก่นะครับไก่มูโอ้โหฟรอยนึกว่าเป็นคอมมอนแล้วนี่อะไรหัวเอ็มชื่ออะไรนะเชน
Y ชาไลส์ชาลิส
ชาลิส
ชาลิสแหละ
อ๋อ เอ็ม สุดท้ายนะครับแต่ยังไม่ท้ายสุดดาคิบะ เบียวสตรอเบอรี่เก่ง กาก <laughs> เก่งอันนี้เก่งโอ้คอนแทคเบรด
ยิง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 
ยิง
ยิงยิงยิง
มาพร้อมกับเอ็กเบรดนะครับตรงนี้โอ้โห หมดแล้วเหรอ
ดูซิหนึ่งกล่องให้อะไรบ้าง
ดูกันดีกว่าขอเคลียร์พื้นที่ก่อน โอเคก็1กล่องครับก็จะมีประมาณนี้ X3 นะครับผมเป็น X ใหม่หมดเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนู
โอ้โห อ๋อมันแยกกันด้วยครับ X X ก็คือจะมีใบชุดใหม่3ใบ แล้วก็ของเก่าที่
อ๋อ
reprint ยังมีแค่ใบเดียว ก็กลัว recon มาเยอะเกินให้แค่กล่องละใบ
ตามนี้เลย X3 CX 2แคมเปญ1
แคมเปญอันนี้ก็ X เก่า X reprint
Reprint อันนี้ XX
นี้ถือว่าอยู่ในฐานะ Double X ถึงจะเป็น reprint ก็จริงแต่อยู่ในระดับ
อ๋อ
Double X
น่าจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้ก็จะเป็น M6 นะครับแร12 1กล่องก็จะประมาณนี้ไปดูกล่องต่อไปกันเลย โอ้ยมาแล้วกล่องที่2ของเรากล่องสุดท้ายครับ2กล่องนี้นี่2ดำอีกแล้วนะ เก็บไปรุ่นด้วยนะเมื่อกี้ฉีกก่อนแล้วนี่ เก็บไปรุ่นมาก ไปรุ่นมาก โอเค เปิดกันเลยเปิดกันเลย เบรด ใครลืมชื่อไม่รู้จักนี่โจกาเบรโตมังกรปืน WX เก่งมากๆเลย Contact Double นะครับมือ4ป่ะ อีกฝั่ง
เมื่อเริ่มตีของ turn เรา
รับหนึ่งของเราด้วย
ต่อจำนวนมืออีกฝั่ง4ใบได้ call 1เม็ดที่คาเมน
โอ้แรมคอโหใช้ได้โหใช้ได้โหใช้ได้ ที่แข็งเกร็ง เฮ้ย บารอนซาซอดูบีไม่ใช่อะไรอะไรนะบัวโดแมน
ไม่รู้บ้าน
วานคาบูโต มัวแต่ยืนทำไมล่ะครับคุณเทาจิบาน่าเฮ้ยนี่เก่งนี่ เอ็มอ่ะเอ็มนี่เก่งมาก ของไรเดอร์นะผมรู้สึกว่า ใครมีไรเดอร์นี่ก็เอาไปใส่ได้ ใช่ไหมมันแค่ต่อจำนวนจิตวิญญาณต้องเป็นคาเมนด้วยใช่ไหม
นับทุกตัวนับจิตวิญญาณด้วย
เก่งเก่งเก่ง
จิตตัวนี้ถ้าอัญเชิญก่อน
ใช้ทางเช่นก่อน
ไอ้นี่มัน <laughs> ทำเล่นเอฟเฟกต์หมดแล้วค่อยอัญเชิญทีหลัง
อ๋อ คอมอนดาบ จอ เอ็กซ์ตรีม X นะครับโหดับเบิลเป็น Extreme
Golden Extreme
ที่3แสดงว่ามีหลายร่างนะ
มาหลายรอบแล้ว
มาหลายรอบแล้วก็เทคเก่งอยู่ OC 7 2 gem ด้วยคือตัวเก่าก็2 gem ป่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่2 gem ครับ
มันจะเป็นแบบ2 gem gem เขียว1 gem ม่วงใช่ตัวนั้นป่ะ
นั่นตัวแรก
นั่นตัวแรกนะ
โดน downgrade reprint โดน revival มาเหลือหัว
โอ้
M
ว้าวฟอยสวยฟอยสวย Extreme นะเรืองแสงเลยเห็นครับ โอ้มากับ CX เลย น่าจะเป็นของใหม่แหละ
เฮ้ยกาบู
เอ็กกาบูเป็นซามันไรเดอร์เลยหรือเปล่า
สามัญของไรเดอร์เลยก็ว่าได้
เพราะว่ามันเปิดแล้วหยิบง่ายแบบเอามาใช้งานง่าย
โดนเปิดก็เซ็ตได้เลย
ก็คือถ้าเป็นใครเป็นไรเดอร์ก็คือใช้ใบนี้คุ้มแน่นอนนะฮะ มาพร้อมกับเทคอะไรเมื่อลงแล้วเตะสปิริต3ตัว
ใช่แล้วแต่ต้องทิ้งมือทิ้งไรเดอร์ใบหนึ่งจากมือหรือนอกมือก่อนใบหนึ่ง
ไดเด็ก ก็เป็นของไรเดอร์เลยแหละ เปิดหยิบง่ายนี่ถือว่าโอเคโอเคสำหรับไรเดอร์ต่อไป
เผาขนมด้วยลืม
คุณย่า ฮะ
เผาขนม
มีเผาขนมด้วยเหรอ
ใช่แล้วมันติดคาเมนกับขนมตัวนี้
โอ้ไม่รู้เลยนะนี่ ขนมนี่ของใครเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ดูเลยอะพี่เทพทึงถือดึงดึง เบรด กาก นี่เบรด โจ๊กเกอร์รี ไววัล เอ้ย เฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆเห็นแวบๆอยู่ โอเค <laughs> ต่อจากนี้
อะไรของดีอ่ะ
Secret
Secret ของอะไร
หัว
ดูคอร์สหน่อยสิ
อะไรอะ
เฮ้ยดูจากสีแล้วน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์
อะไรอะไร อะไร
น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์แน่นอนไม่ใช่ให้จะตก
โอ้
โอ้ยแง่ของแม่จริงๆงาม
ย โอ้ยได้โจ๊กเกอร์ว่ะ ต่อยกับใครมือไม่ต้องถามเนาะคิงฟอร์ม จะมีให้เห็นหรือเปล่าแต่หมดแล้วล่ะผมหมดแล้วซองยังเหลืออีกซองหนึ่งแต่คงไม่บั๊กหรอกมั้ง
มันก็ดี
บั๊กก็ดีนะเนี่ยโจ๊กเกอร์นะเทคเดิมเพิ่มเติมคืออาร์ตสวยกำลังโดนต่อยกันอยู่
ใช่แล้ว ใบเก่าๆก็เอาใบเก่าๆมาทำเสกเหมือนเดิมแต่แค่เขาซ้ำแล้วถ้าทำเสกหน้าตรง
อ๋อเป็นหน้าเอียงโดนชกอยู่
ใช่แล้วอย่างนี้ต้องหยิบให้มาดูเลยดีกว่า
เอ้ย
เราก็แอบเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนิดหน่อย
เอ้ยของทันเซอร์นะครับไหนโอ้ยนี่ไงโอ้โห นี่แขนขาดนี่แขนขาดแขนไม่ขาดแล้ว
สวยสวยจริงๆ
โอ้ยแขนไม่ขาดแล้วท่านผู้ชม ดูสิโห นะครับรู้สึกกัน ภาพมันต่อจริงนะแบบดีๆนี่คือต่อกันเลย ช่วยอ๋อโจ๊กเกอร์แขนขาดเหมือนกันนี่หว่าเพิ่งดูดีๆเพิ่งเห็น
แลกหมัดกันเปล่า
แลกหมัดไงแขนขาดแล้วต้องประกอบกันนี่แขนไม่ขาดนะครับใครที่อยากได้ก็ไม่อยากแขนขาดก็ต้องมี2ใบนะครับ <laughs> ไม่งั้น
เอาคืนมาดิไปหนึ่ง
เนี่ยเอาไปปุ๊บแขนขาดนะครับต้องไปหานะครับใครได้นะครับ <laughs> โอเคยังเหลืออีกซองนึงเหลืออีกซองนึงซองท้ายซองท้าย เปิดเลย <laughs> ไม่น่ามีอะไรเป็นคาบุโตะนะครับก็ อะไรกับโอ้ยเอ็กตูรีมธรรมดา โอเค
รีโหลด
โอ้เหลือครึ่งหนึ่ง
โอ้ยของดีออกมาขนาดนี้
แต่ของดีออกมาขนาดนี้ได้ยังไง เฮ้ย อันนี้อะไร ลุ้นไหม นาสเกเอ้ยกา <laughs> นาสกานะครับโหเป็น ฮะ อ๋อ ใช่ ถูกแล้ว นะ อันนี้แคมเปญ อันนี้ reprint นะ เป็นเอ็ก reprint ชุบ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 โอเค
ยามูยามู สวยงามตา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  เป็นเกลใช่ไหมชื่อนี้ไหมเป็นเกลเป็นเกลเบรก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  เป็นเกลเป็นเกล เฮ้ยไก่เกลือกิ้งกิ้งกือเกนคัดคาบูโต เอ็กซ์ เป็นเอ็กเบรดนะครับแสดงว่าคอนแทคต้องเป็นเบรดด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ถึงถึงถึงนั่นไงเป็นไงพูดตรงไหมเบรดจริง อะไรกันทฤษฎีนี่มันอะไรกัน เสียหมดแล้วนะครับเอ็กซ์นะครับเป็นคู่ๆเลย ตอนสุดท้าย แล้วนี่ นี่โอเคครับผม
แล้วอีก2ดำปิดท้ายอ่ะ มาดูกันนะครับว่า กี่แบบนะ9แบบ
หก
6แบบ เราจะได้อะไร อยากได้อะไร ท่านเซอร์อยากได้อะไร อยากได้อะไร
หี
เฮ้ยไม่มี
อยากได้คูกะยังไม่ออกเลยยังไม่เคยเห็นเลย
คูกะใช่ไหม
ใช่
งอ
มันบอย
<laughs> มันบอก
เฮ้ยแมนโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ ขอ secret ด้วยได้ไหมโลภแล้วเริ่มโลภ
โลภโลภโลภแล้วอยากได้อะไรได้อย่างนั้นนะโอ้โห ชุดนี้ก็นี่เลยประมาณนี้ แรกับ M น่าจะเท่าเดิมแหละ
เดี๋ยวนับให้เดี๋ยวมาเช็ค
โอเค โอเค เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ double check ไปเรียบร้อยแล้วเท่าเดิมเลย
M 6ใบ
M6 ใบและ
แร 12
12 แล้วก็ดานาเบิร์ดไม่ใช่ชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่ เฮ้ยมึงยึดติดกับภาพเก่านะ
อยู่ขึ้นภาพรัวๆเบิร์ดเฟรม
เบิร์ดเฟลม
วิ่งแล้วก็จะเป็นนี่ X ใหม่3 X 2แล้วก็รีโอ้ โหโจ๊กเกอร์สุดยอดไปเลยนะฮะใครได้แบบเปิดออกได้คือต้องหาอีกข้างหนึ่งมาเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สำหรับไรเดอร์นะครับทั้ง2กล่องนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านเซอร์มาให้เราได้แกะกันดูนะครับในเทปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามมาด้วยนะครับที่ใครที่เข้ามาดูมาใหม่นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะก็
ถ้าอยากไปดูเพิ่ม
อยากไปดูเพิ่ม
ดูเลทรวมต้องไปดูช่องอีกช่องหนึ่ง
อ๋อช่องอีกช่องนึงท่านของท่านเซอร์นะครับที่เคยแปะไว้นะครับก็
โอ้ย เคยแปะไว้ด้วยเหรอ
เคยแปะไว้ตอนนั้น <laughs> เคยแปะไว้ แบบ ไอ้นั่นไง <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบนึงนะครับก็ไปดูกันได้ครับตอนนี้เราก็มาตามกัน2กล่องก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับผมติดตามพวกเราด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ ว่ากันต่อนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย